พูดคุยกันในวันนี้กับน้องแพรนะคะจาก Investment Frappe ค่ะน้องแพรสวัสดีค่ะ น้องแพรเปิดไมค์ยังไม่ได้ยินเสียงน้องแพรเลย
คุณนะคะ
มาแล้วมาแล้ว
ได้ยินเสียงไหมคะ โอเค
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จอยและสวัสดีทุกท่านเลยค่ะ
ใช่แล้ววันนี้นะคะน้องแพรพี่แอบเห็นน้องแพรทำคอนเทนต์เรื่องนี้เรื่องของหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดแล้วก็เกิดไอเดียว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครที่เป็นสายเทคนิคเขาก็จะดูเรื่องพวกนี้แหละ เป็นประจำอยู่แล้วว่าหุ้นตัวไหนปรับตัวเพิ่มขึ้นยังไงกราฟเขามีทรงยังไงแต่ว่าเป็นมุมที่น้องแพรเนี่ยเป็นนักลงทุนที่เป็นสาย fundamental ด้วยนะคะเวลาที่เห็นหุ้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมา เราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปส่องหรือเข้าไปดู รายละเอียด เพิ่มเติมตรงจุดไหนอีกบ้างเดี๋ยวให้คุณผู้ชมร่วมสนุกด้วยดีกว่าคุณผู้ชมที่ตามชมรายการอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมคิดว่าปีนี้ หุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดหน้าตาเป็นหุ้นตัวไหน ก่อนที่จะให้น้องแพรเฉลย
อืม
เดี๋ยวดูกันแล้วก็ที่สำคัญคือผลตอบแทนปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆด้วย
ได้เลยค่ะ
เซ็ตที่เราขึ้นจากพัน ต้นๆอ่ะ 1,050 ขึ้นมาตอนนี้คือ 1,300 หลายคนบอกว่าก็ขึ้นมานิดเดียวเองจากที่เราปรับตัวลงมานะคะแต่ว่าหุ้นที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงสุดในปีนี้ก็สร้างผลตอบแทนเยอะมากๆเลยแต่ว่าจะมีตัวไหนบ้างเดี๋ยวให้น้องแพรเฉลยแล้วเดี๋ยวดูกันนะคะว่าเราจะต้องไปดูข้อมูลอะไรเพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจลงทุนเพิ่มเติมบ้างนะคะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวแพรเฉลยนะคะแพร
ค่ะ
list มาให้5อันดับแรกนะคะที่มีผลตอบแทนเนี่ยเพิ่มขึ้นมากที่สุดในรอบ1ปีค่ะก็เชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะมีบางคนทายถูกบ้างล่ะเนาะพี่จอยเนาะ5อันดับนี้นะคะเดี๋ยวเรามาไล่กันนะคะก็อันดับที่5ก่อนที่จะไปอันดับ1เนาะไล่จาก บนลง
จากลากขึ้น
อันดับท้ายมาอันดับหน้า
ค่ะ
โอเคค่ะอันดับที่5เนี่ยก็คือ MAGURO ค่ะคุณไหมคะ
คุณเห็น
มากุ
คือถ้าคุณผู้ชมติดตามใช่ถ้าคุณผู้ชมติดตามถ้าเป็นกราฟหุ้นคุณผู้ชมก็จะคุ้น
มากุโระเนี่ย ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยนักวิเคราะห์หลายคนก็พูดถึงในช่วงเวลาแบบนี้ด้วยคือเขามีราคาที่ปรับขึ้นมานะคะถ้าเกิดนับมา1ปีย้อนหลังเนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ 45% ค่ะ และสาเหตุที่เขาปรับขึ้นมาเนี่ยมันมาจากผลประกอบการของเขาด้วยค่ะพี่จอยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าช่วงหลังๆเนี่ยนักวิเคราะห์พูดถึงเยอะเพราะว่าถ้าเกิดเราดูภาพรวมของ MAGURO เนี่ยเขาทำธุรกิจร้านอาหารใช่ไหมคะถ้าเกิดใครเพิ่งมาฟังในที่นี้แล้วก็เพิ่งรู้จักเดี๋ยวแพรเล่าให้ฟังแบบคร่าวๆก่อนละกันนะคะคือเขาทำธุรกิจร้านอาหารที่มีหลายแบรนด์เลยแต่ว่าแบรนด์ที่ มีสัดส่วนมากที่สุดของเขาอะก็คือแบรนด์สุกี้ชาบูปิ้งย่างแบรนด์ MAGURO ค่ะ นอกจากนี้จริงๆเขาก็จะมีแบรนด์แบบ Something Together แล้วก็มีแบรนด์อื่นๆด้วยเนาะแต่ว่าแบรนด์ที่มาแรงตอนนี้ก็คือ MAGURO นี่แหละ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าภาพรวมของธุรกิจอาหารในปีนี้จริงๆแล้วในภาพรวมเลยนะคะพี่จอยมันไม่ดีเท่าไหร่
อืม
สังเกตได้จากSSSG หรือว่า
ยอดขาย ของสาขาเดิม
sales growth ใช่
อืม
ยอดขายเดิมการเติบโตของยอดขายเดิมใช่ไหมคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่โตค่ะพี่จอยแต่ว่าตัวของ MAGURO เนี่ยมันก็ยังไม่โตนะคะแต่ว่าเขาเรียกว่า มันติดลบน้อยกว่าเพื่อน ถ้าเกิดเราเทียบกลุ่มสมมติกลุ่มติดลบประมาณ
อืม
5% MAGURO ติดลบเนี่ยลบ 3% อย่างเงี้ย คือเขาดูมีแนวโน้มที่ การลดลงของการเติบโตของยอดขายเดิมเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆละกันคือยังติดลบอยู่แต่ว่าดีขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้เลยอะค่ะว่าเขาอะมี
อืม
New S Curve ใหม่ด้วยเพราะว่าเขาไปเปิดร้านอาหารแบรนด์ใหม่ด้วยในตอนนี้นะคะก็ส่งผลทำให้ผลประกอบการของเขาเนี่ยล่าสุดก็คือออกมาไตรมาส2ปรับตัวเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกำไรกันค่ะกำไรไตรมาส2เนี่ยล่าสุดออกมานะคะโต 96% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน อันนี้คือไตรมาส2เนาะแต่ว่าไตรมาส3ยังไม่ออกเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเป็นยังไง กำไรโตจากสาเหตุไหนก็มาจากรายได้ที่โตนั่นแหละรายได้ที่โตจากสาเหตุอะไรก็คือจากการขยายสาขาใหม่ค่ะแล้วก็การเปิดแบรนด์ใหม่ด้วยแบรนด์ใหม่ล่าสุดของเขาเนี่ยมีชื่อว่าทงคัตสึอาโอกินี่แหละประมาณนี้เป็นร้านเกี่ยวกับทงคัตสึอันนี้พยายามไม่เคยลองนะคะใครเคยลองแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะว่าอร่อยหรือเปล่าพี่จอยเคยลองไหมคะ
ยังไม่เคยลองเลยค่ะ แต่ว่าก็เขาก็มีนโยบายในเรื่องของการ
โอเค
เปิดสาขาแล้วก็เปิดแบรนด์ใหม่อยู่เรื่อยๆ
อืมใช่แล้วค่ะอันเนี้ยเลยเป็นที่น่าจับตาวันนี้แพทก็เลยจะให้ทริคในหุ้นกลุ่มอาหารไว้ค่ะว่าสิ่งที่พวกเราต้องดูเวลาที่เราลงทุนในธุรกิจอาหารเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้าง
ค่ะ
อันนี้เราดูภาพรวมแล้วเนาะว่า MAGURO เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็สาเหตุหลักๆก็มาจากเรื่องของการเติบโตของกำไรของเขาจริงๆนั่นแหละก็คือเป็นการเติบโตที่มีคุณภาพ ทีนี้เรามาดูทริคกันค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันมีอะไรบ้างละกันนะคะต้องบอกว่าอย่าง MAGURO เองเนี่ยมันอยู่ใน sector กลุ่ม food ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกลุ่ม food อะค่ะพี่จอยมันแบ่งสัตว์มันแบ่งเป็นย่อยๆอีกประมาณ4กลุ่มด้วยกันนะคะมันจะมีกลุ่มสินค้าเกษตรกลุ่มอาหารแล้วก็กลุ่มเครื่องดื่มแล้วก็เป็นกลุ่มร้านอาหาร
อืม
กลุ่มร้านอาหารในตอนนี้เนี่ยก็มีตัวที่หลายคนรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกันดีอยู่แล้วก็คืออย่างเช่น ตระกูลไมเนอร์ทั้งหลายใช่ไหมคะตระกูลM ก็คือ MK เนาะมีโออิชิมีเซนเป็นต้นนะคะรวมไปถึง After You เนี่ยก็จะอยู่กลุ่มร้านอาหารพวกนี้แหละ
อืม
ซึ่งโดย nature เวลาที่เราลงทุนในกลุ่มธุรกิจร้านอาหารนะคะเราต้องรู้ไว้ว่าปัจจัยที่จะทำให้กลุ่มนี้โตมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยหนีไม่พ้นเรื่องของเศรษฐกิจเวลาที่เศรษฐกิจดีคนก็อยากจะไปกินข้าวนอกบ้านเนาะอยากจะจับจ่ายใช้สอยก็จะขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจเป็นหลักใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่พวกเราต้องรู้ก็คือความเสี่ยงของธุรกิจร้านอาหารเนี่ยมันคือเรื่องของการแข่งขัน คือตอนนี้มันยังมีเรื่องของการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงอยู่ มันก็เลยทำให้เราเห็นว่าหุ้นกลุ่มร้านอาหารเหล่านี้เนี่ยมันมีการเติบโตก็จริง แต่ว่ามันไม่ได้เติบโตแบบก้าวกระโดดเหมือนกลุ่มเทคโนโลยี เพราะว่ามันเป็นของที่คนต้องกินต้องใช้ไปเรื่อยๆตามกระแส แล้วก็การแข่งขันก็ยังสูงอยู่ เพราะฉะนั้นมันก็จะเติบโตทีละนิดทีละนิดแบบนี้แหละ บางแบรนด์เนี่ยอาจจะยังเราอาจจะไม่ค่อยเห็นการเติบโตละ
อืม
แต่ว่าบางแบรนด์เนี่ยก็จะแบบเขาเรียกว่าแข่งขันกันสุดฤทธิ์อย่างเช่น MK ที่ล่าสุดก็ออกมาทำโปรโมชั่นพวกแบบบุฟเฟ่ทั้งหลายใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเห็นว่ามันมีความเสี่ยงในเรื่องนี้อยู่ที่พวกเราต้องจับตา ทีนี้สิ่งที่พวกเราต้องดูในฐานะนักลงทุนค่ะพี่จอย ก็คือว่าเมื่อมันมีการแข่งขันสูงแบบนี้เนี่ยเราต้องดูว่าเขาเนี่ยยังรักษา Market Share ของตัวเองได้ดีอยู่หรือเปล่า วิธีการดูก็คือให้ดูอัตรากำไรขั้นต้นค่ะ
อืม ค่ะ อืม
อัตรากำไรขั้นต้นจะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าเขาสามารถรักษา Market Share ของตัวเองได้ดีอยู่หรือเปล่า
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่า Market ตัวของอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยของตัวเองเนี่ยลดลงเมื่อเทียบกับของตัวเองนะคะในอดีตที่ผ่านมาอย่างเช่นเราดูตอนไตรมาส2อยู่เนาะแล้วก็ไปเทียบกับตัวเองในไตรมาส1แล้วก็ Q4 ของปีก่อนอย่างเงี้ยเราเห็นแนวโน้มแล้วว่าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ปรับลดลงเรื่อยๆเลยอย่างเช่นจากเดิมอยู่ 50% ตอนนี้เหลือแค่ 45% แบบนี้เราต้องเอะใจแล้วค่ะพี่จอยว่าเรากำลังสูญเสีย Market Share ไหม การสูญเสีย Market Share ในที่นี้เนี่ยมันสะท้อนจากตัวเลขในงบการเงินนั่นแหละค่ะ ก็คือรายได้ของเราบรรทัดบนเนี่ยลดลง หรือว่าอำนาจการต่อรองซัพพลายเออร์เนี่ยเราน้อยลงทำให้ต้นทุนขายของเราเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยยอดขายที่ลดลงหรือว่า อำนาจในการต่อรองซัพพลายเออร์ลดลงเนี่ยสองอันเนี้ยมันจะส่งผลทำให้อัตรากำไรขั้นต้นลดลงได้ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องดูอัตรากำไรขั้นต้นค่ะ อย่างเคสของ MAGURO เองเนี่ยมีอัตรากำไรขั้นต้นที่เพิ่มขึ้นค่ะพี่จอย ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดี
อืม
นั่นแปลว่าเขายังรักษา
ค่ะ
Market Share ได้ดีอยู่ แล้วก็อาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำ
อืม
อันนี้ก็เลยจะฝากไว้นะคะว่าเวลาดูธุรกิจอาหารเนี่ยให้ดูในเรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นนี่แหละ มันเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ อีกอันนึงที่ต้องดูเลยนะคะ นอกจากในส่วนของอัตรากำไรขั้นต้นแล้วค่ะ ก็จะเป็นส่วน อัตรากำไรสุทธิ อัตรากำไรสุทธิเนี่ยก็คือ bottom line บรรทัดล่างสุดเลยนะคะ อัตรากำไรขั้นต้นสะท้อนเรื่องของ market share เนาะ เรื่องของการขายได้เติบโตอยู่หรือเปล่า บริหารต้นทุนขายได้ดีอยู่ไหม แต่ว่าอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยมันคือ bottom line ที่สุดละ ก็คือรายได้รวมลบค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมด ก็จะเหลือเป็นกำไรสุทธิใช่ไหมคะ แล้วอัตรากำไรสุทธิมันจะหาได้จากกำไรสุทธิหารด้วยรายได้รวม ซึ่งสะท้อนว่า บริษัทเนี่ยมีรายได้เท่านี้เหลือเป็นกำไรให้ตัวเองจริงๆแล้วอ่ะเท่าไหร่ อย่างเช่นอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่ 7% นั่นแปลว่า MAGURO เนี่ย ยอดขายของเขาเนี่ย100 บาท เหลือให้ตัวเองจริงๆหลังหักค่าใช้จ่ายอยู่ที่7 บาท
อืม
อันเนี้ยเราก็ต้องดูเปรียบเทียบกับตัวเองเหมือนกันค่ะว่าเขามีแนวโน้มอะที่ปรับตัวลดลงไหมแล้วในส่วนนี้เองเนี่ยเทียบกับตัวเองอย่างเดียวไม่พอต้องเทียบเพื่อนด้วย
อืม
กลุ่มเพื่อนที่ทำธุรกิจคล้ายกันด้วยนะคะ อันเนี้ยมันก็จะสะท้อนเรื่องของความสามารถในการแข่งขันได้เช่นกันความสามารถในการแข่งขันไม่พอความสามารถในการบริหารค่าใช้จ่ายด้วยอย่าง MAGURO เองค่ะล่าสุดเนี่ยมีอัตรากำไรสุทธิอยู่ที่
ค่ะ อืม
7.2%ค่ะพี่จอย
ค่ะ
ซึ่งมากกว่าของตัวเองในอดีต เพราะว่าของตัวเองในอดีตเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณแค่ 2%เท่านั้น ก็จะเห็นเลยใช่ไหมคะว่าทั้งอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็อัตรากำไรสุทธิเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น นั่นสะท้อนว่าเขาเนี่ยมีทั้งยอดขายที่ดี แล้วก็มีการบริหารค่าใช้จ่ายรวมที่ดีด้วย
อืม
เพราะฉะนั้นในส่วนของรายได้พวกนี้ก็คือเขามีประสิทธิภาพและ
อ่ะ
อีกอันนึงที่อยากจะให้ทุกคนดูเวลาที่ดูกลุ่มนี้ค่ะพี่จอยก็คือเรื่องของสภาพคล่อง เพราะว่าเรื่องของสภาพคล่องเนี่ยมันเป็นน้ำหล่อเลี้ยงธุรกิจเลยโดยเฉพาะธุรกิจร้านอาหารละกันนะคะ เพราะว่าธุรกิจร้านอาหารเนี่ยเราต้องบริหารสภาพคล่องให้ดีแล้วเขาเพราะว่าเขามีต้นทุนที่มันมีวันหมดอายุด้วยอะค่ะพี่จอย อย่างเช่นพวกแบบต้นทุนหมูผักอะไรทั้งหลายเนี่ยมันเก็บนานไม่ได้เนาะ
อืม ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันจะสะท้อนอยู่ในอัตราส่วนที่ชื่อว่าวงจรเงินสดด้วยค่ะ
อืม
วงจรเงินสดตรงนี้เนี่ยมันสะท้อนถึงเรื่องของ มันสะท้อนเรื่องของทั้งการบริหารรายได้ว่ารับเงินมาภายในกี่วันเนาะแล้วก็สะท้อนในเรื่องของ เขาเรียกว่า บริษัทต้อง ใน part ของรายได้ใน part ของการจัดการหนี้แล้วก็ใน part ของการบริหารสต็อกรวมอยู่ในนี้หมดเลยเดี๋ยวแพรพูดให้ทุกคนเห็นภาพค่ะอย่าง MAGURO เองเนี่ยมีวงจรเงินสดอยู่ที่32วันนั่นแปลว่า บริษัทเนี่ย บริษัทนะคะมีอยู่32วันนะนั่นแปลว่าพอบริษัทเนี่ยจะต้องควักเงินของตัวเองออกจ่ายให้กับซัพพลายเออร์ล่วงหน้า32วันก่อนที่จะได้รับเงินจากลูกหนี้การค้าหรือว่าจากลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวงจรเงินสดจริงๆแล้วเนี่ยติดลบมันจะยิ่งดีค่ะ แต่ว่าเราอนุโลมให้เพราะว่าใน part ของความเป็นจริงอ่ะไม่ค่อยมีธุรกิจไหนที่วงจรเงินสดติดลบหรอก วงจรเงินสดติดลบในที่นี้ก็คือเราได้รับเงินจากลูกค้าก่อนที่จะเอาเงินนี้เนี่ยไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้การค้าหรือว่าจ่ายให้กับซัพพลายเออร์
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งใน part ของธุรกิจร้านอาหารนะคะพี่จอย วงจรเงินสดเนี่ยไม่ควรที่จะเกินประมาณ30วัน
อืม
แล้ว MAGURO เองก็อยู่ในระดับที่รับได้เนาะก็อยู่ในประมาณ32วันแต่ถ้าเกิดมากกว่านี้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มเอะใจแล้วว่าเขาจะมีปัญหาเรื่องของสภาพคล่องหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกไปค่ะว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ตัวของวงจรเงินสดมันสะท้อนเรื่องของการบริหารสต็อกสินค้าด้วย
ค่ะ อันนี้ดูเบื้องต้นตอบโจทย์กับเรื่องของราคาหุ้นที่เขาปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเป็นอันดับที่5คุณผู้ชมเห็นภาพไหม
อืม นั่นแหละค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะเฉลยไปแล้วตัวที่5ตัวที่4ล่ะคะ
ได้เลยค่ะ มาตัวที่ 4 กันต่อนะคะ เดี๋ยวตัวที่ 5 แป๊บนึงนะคะแพรอยากให้ทุกคนดูในส่วนของ PE นิดนึงด้วยค่ะ PE ของร้านอาหารเนี่ยจะอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 20-25 เท่าโดยปกติค่ะพี่จอย อย่าง MAGURO เองเนี่ยตอนนี้อยู่ในระดับมาตรฐานก็คืออยู่ที่ประมาณ 23.10 เท่าณปัจจุบันเลยนะคะ
อืม
โอเค เราไปต่อตัวที่ 4 กัน ตัวที่ 4 อันนี้เป็นหุ้นที่เชื่อว่ายิ่งเฉพาะสาย trader เนี่ยยิ่งจะต้องแบบคุ้นเคย พี่จอยรู้ไหมคะ เป็นเบอร์หนึ่งที่เทรดเยอะกันมากเลยก็คือ DELTA ค่ะ
เมื่อกี้นี้จะตอบแล้วเชียว
อ๋อ
อ่ะ <laughs> กูพอน้องแพรเกริ่นมานิดเดียวตอนแรกพี่คิดเอ๊ะหุ้นที่เป็นสายเทคนิคจะต้องรู้แต่พอหุ้นที่แบบ
เชื่อว่า
เทรดเยอะมากเลยนี่คำตอบได้เลยนะคะว่า DELTA
เชื่อว่าพี่จอยตอบได้เลยค่ะ
อืม
DELTA ค่ะพี่จอยใช่ DELTA นะคะราคาปรับขึ้นมานะคะย้อนหลัง1ปีค่ะจะอยู่ที่ 50% อันนี้แพรลืมอัปเดตไปนะคะว่าข้อมูลราคานี้แพรอัปเดตล่าสุดในวันที่ประมาณ 20 ตุลาคมนะคะ ตอนนี้มันก็อาจจะแบบมีแบบบวกลบเล็กน้อยเนาะโอเคทีนี้
ค่ะ
DELTA เนี่ยบวกขึ้นมา 50%แล้วค่ะสาเหตุที่สำคัญเลยก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า DELTA เนี่ยเขามีผลประกอบการที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแหละแต่ว่ามันก็จะมีบางไตรมาสเหมือนกันอย่างไตรมาส1ที่มีกำไรที่ลดลงด้วยเนาะค่ะและกำไรไตรมาส2จริงๆแล้วก็ลดลงเหมือนกันนะคะพี่จอยลดลงประมาณ 7%เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่ว่า DELTA เนี่ย
แต่ว่าเคสของ DELTA เนี่ยอาจจะเป็นเคสที่ทุกคนบอกว่ามันอาจจะอยู่นอกเหนือ
อืม
จากทุกหลักทฤษฎี ในมุมของน้องแพรว่าถ้าเกิดว่า
ใช่ค่ะ
ราคาหุ้นขึ้นแต่ว่าผลประกอบการก็โตนะแต่โตในสัดส่วนที่ลดลงแบบนี้เราต้องไปดูตรงไหนเพิ่มหรือว่ามันมีจุดอะไรที่น้องแพรคิดว่าใครที่จะลงทุนและเป็นอิงกับเรื่องของ Fundamental ที่ต้องไปดูเพิ่มเติมบ้างคะ
ได้เลยค่ะ คือถ้าเกิดเราเห็นแบบนี้แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราดูผลประกอบการย้อนหลังเนี่ยเขาปรับตัวลดลง แต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยเขาปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยสิ่งที่แพรอยากจะให้ดูเพิ่มเติมก็คือว่าจริงๆแล้วอะผลประกอบการมันเป็นเรื่องของอดีตใช่ไหมคะ
อืม
มันเกิดจากการที่นักลงทุนอาจจะคาดหวังผลประกอบการในอนาคต ที่มีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นราคาหุ้นมันก็เลยสะท้อนไปก่อนหน้านี้แล้วและตอนนี้มันก็เฉลยแล้วค่ะพี่จอยว่ากำไรในไตรมาส3ของเขาเนี่ยออกมาดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ด้วยดีกว่าที่ตลาดคาดไว้ด้วยก็คือเฉลยแล้วนั่นเองว่าเขามีผลประกอบการแนวโน้มที่เติบโตและตอนนี้เฉลยแล้วว่ามันก็เป็นไปตามนั้นก็ส่งผลทำให้ราคาหุ้นของเขาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น
อืม
แต่ก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นของเขาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นไปกว่าพื้นฐานมากนะคะ คือมันอยู่เหนือกฎทฤษฎีเหมือนที่พี่จอยพูดเลย เพราะว่าถ้าเกิดเรามาดูจาก PE ของเขาเนี่ย PE ของเขาอยู่ที่ประมาณ130เท่า
อืม
ซึ่งมันเยอะมากๆ คือตามหลักแล้วเนี่ยต้องบอกว่า DELTA เนี่ยเป็นหุ้น tech หรือว่าหุ้นเติบโต ถือว่าเป็นหุ้น tech ละกันเนาะอยู่ในกลุ่ม tech ละกันนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเราไปเทียบกับกลุ่ม tech ในอเมริกา อย่างเช่น Nvidia NVIDIA เนี่ย PE อยู่ที่ 53 เท่านะคะ แต่ Delta ของเราเนี่ยนำโด่งไปแล้วอยู่ที่ 130 เท่า
อืม
นั่นแหละ มันก็เลยอยู่เหนือกฎทฤษฎี คือเวลาที่เราดูหุ้นเติบโตอ่ะ เราจะดูแค่ PE อย่างเดียวก็ไม่พอค่ะพี่จอย คือถ้าเกิดเราพูดแค่ว่า PE อย่าง NVIDIA เนี่ย 50 กว่าเท่าเนี่ย เราสามารถบอกว่าแพงได้เลยนะ ถ้าเกิดเราไม่ดูอะไรอย่างอื่นเลย แต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น ถ้าเวลาที่เราดูหุ้นเติบโต อย่างเช่นหุ้นกลุ่มเทค สิ่งที่พวกเราต้องดูก็คือเอา PE เทียบกับ growth ค่ะ PE เทียบกับ growth เนาะ อย่าง NVIDIA เนี่ย PE อยู่ที่ประมาณ 53 เท่า แต่ว่าเขามีการเติบโตที่มากกว่า PE ค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาเติบโตประมาณ 70% ไปจนถึง 100% ก็มี เห็นไหมคะว่าเวลาที่เราเอา PE เทียบกับ
อืม
growth เนี่ย PEG เขาน้อยกว่า 1
ค่ะ
มันก็เลยยังถือว่าไม่แพง
อืม
แต่ในขณะที่ Delta
ของ Delta เทียบแล้วเป็นยังไง PEG เท่าไหร่คะ
ในขณะที่ Delta มัน PE ก็คือมากกว่า1เนาะมันก็ตรงกันข้ามกันนั่นแหละ
<coughs> อืม
อย่างที่ว่าค่ะ Delta มันอยู่เหนือกฎทฤษฎี เพราะฉะนั้นแล้วแปลว่ามันเหมาะกับสายเทรดมากกว่า แต่ในมุมมองของสายลงทุนเนี่ยมันแพงเกินไปละ ถ้าเกิดเป็นตัวแพรเองแพรก็จะยังไม่ลงทุน เพราะว่าถ้าเป็น part ของการลงทุนนะคะ จะไม่ลงทุน เพราะว่ามันยังแพงกว่า เขาเรียกว่าแพงกว่าการเติบโตของเขาอะ
อืม
นั่นแหละแต่ถ้าเกิดเป็นสายเทรดไม่ว่ากัน
<coughs>
เพราะว่ากราฟสวยหรืออะไรก็แล้วแต่ นั่นแหละค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม วิธีการที่บอกคุณผู้ชมไปก็คือพอเราเห็นหุ้นขึ้น สายเทคนิคเขาก็ทำไปสายเทรดเขาก็ทำไปแต่ว่าพอเป็นสายที่อย่างน้องแพรนะคะเป็นสายที่อิงกับเรื่องของ
อืม
fundamental ปุ๊บเนี่ยต้องดูข้อมูลแล้วก็ชั่งน้ำหนัก เมื่อมันไม่ใช่ในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะเลือกมาอยู่ในพอร์ตก็ไม่เป็นไรเราก็ไม่ได้เลือกส่วนสายเทรดจะเลือกก็ สุดแล้วแต่ แต่ต้องพิจารณาในมุมของเราด้วยนะคะอย่าตามไปซะหมดทุกเรื่อง
ใช่
ทุกตัวนะคะอันนี้เห็นความแตกต่างแล้วเนอะนี่แค่2ตัวเองนะไล่จากลำดับที่5ขึ้นมาลำดับที่4เดี๋ยวดูอีก 3ตัวคุณผู้ชมเดี๋ยวดูอีก3ตัวจะเห็นข้อแตกต่างแล้วก็เห็นนัยยะที่น้องแพร
4 แล้ว ได้
จะบอกคุณผู้ชมในวันนี้ว่าสาย Fundamental ถ้าอยากจะพิจารณาในเรื่องของการลงทุนต้องดูเรื่องของอะไรประกอบด้วยนะคะมาลำดับที่3นะคะน้องแพร
ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ไปย้อนอันดับที่2อีกนิดเดียวนะคะพี่จอย เมื่อกี้แพรให้ทิกไว้ก็คือเวลาดูหุ้นกลุ่มเทคให้ดู
ได้เลยค่ะ
PE ควบคู่กับ Growth เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แพรอยากให้ดูเลยนะคะ ก็คือถ้าโดยเฉพาะเป็นหุ้นเทคเนาะ หรือว่าหุ้น AI ทั้งหลายนะคะ สิ่งที่แพรอยากให้ทุกคนดูก็คือให้ดูค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนา หรือว่า R&D ค่ะ
อืม
เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้ โอกาสที่จะเกิดรายได้เพิ่มในอนาคต ซึ่งเราจะเห็นเลยว่าหุ้น7นางฟ้านะคะ โดยส่วนใหญ่เนาะ อย่างเช่น Amazon เนี่ย เขาจะมีค่าใช้จ่าย R&D ที่เยอะมากๆเลย แล้วก็เยอะอย่างต่อเนื่องด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยส่งผลทำให้รายได้ของเขาเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมาแล้วในอดีตที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นแล้วใครดูหุ้นกลุ่มนี้อยู่ต้องดูเลยนะคะว่า R&D เขายังอยู่ในระดับที่สูงอยู่หรือเปล่าเนาะ โอเค ทีนี้เรามาต่ออันดับที่3กันค่ะพี่จอย
ค่ะ
อันดับ3 2 1 ไปเร็วๆได้ละ ไม่มีอะไรละ อันดับที่3เนี่ยคือ โอเค อันนี้เซอร์ไพรส์นะคะ จริงๆแล้วอะตอนที่แพรจะทำคอนเทนต์เรื่องนี้ แพรไม่คิดว่าหุ้นตัวนี้จะติดโผด้วย เพราะว่ามันสวนเทรนด์กับทาง
อืม
Fundamental นะคะ ก็คือหุ้น
ค่ะ
MTI หรือว่าเมืองไทยประกันภัยค่ะ
อืม ค่ะ
ตัวนี้เนี่ย มันสวนเทรนด์ยังไง ก็โดยปกติแล้วเล่าให้ทุกคนฟังนะคะว่าธุรกิจประกันภัยเนาะ มันจะแปร เขาเรียกว่าแปรผกผันกับภาวะดอกเบี้ย
อืม
แปรไม่ใช่แปรผกผันค่ะ แปรผันตามกับภาวะดอกเบี้ย อย่างเช่นว่าถ้าเกิดแนวโน้มดอกเบี้ยเป็นขาลงเนี่ย รายได้ของเขาก็จะลดลงตาม เพราะว่าเวลาที่เขาได้รายได้ค่าเบี้ยมาแล้วอ่ะ เขาจะเอาเงินไปลงทุนต่อ
ค่ะ
ในสินทรัพย์ที่ปลอดภัย อย่างเช่นพวกตราสารหนี้เป็นต้นนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในภาวะดอกเบี้ยขาลงใช่ไหมคะพี่จอย กนง.ก็เพิ่งประกาศลดดอกเบี้ยใช่ไหม จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจประกันภัยเนี่ยมันควรที่จะปรับตัวลดลง แต่ว่าตัวนี้เนี่ยราคาเขาเพิ่มขึ้น
อืม
เหตุผลเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งราคาของเขาเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นย้อนหลัง1ปีอยู่ที่ 63% ค่ะพี่จอย แล้วถ้าเกิดเรามาดูกำไรในไตรมาส2ของเขาล่าสุดนะคะ จะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยกำไรเขาลดลงค่ะ ลดลง 36% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
อืม
เราก็จะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นไปตามเทรนด์ดอกเบี้ยนั่นแหละ แต่ว่าสิ่งที่เป็นความคาดหวังที่ทำให้ราคาหุ้นของเขาปรับขึ้น ซึ่งอันนี้เป็น verb to เดาล้วนๆนะคะพี่จอย
<chuckles>
เพราะว่าไม่มีใครรู้ว่ามันจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ก็คือว่าเขาเป็นหุ้นที่จ่ายเงินปันผลดีค่ะ และพอแพรไปดูสถิติในการจ่ายเงินปันผลที่ผ่านมาจะพบว่าเขามีการจ่ายเงินปันผลที่เพิ่มมากขึ้นด้วยในปีนี้ ก็คือมีการปรับอัตราเงินปันผลเพิ่มมากขึ้นให้กับนักลงทุน มันก็เลยเป็นอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้นักลงทุนที่คาดหวังเงินปันผลเนี่ยกลับมาสนใจหุ้นตัวนี้ก็ได้ค่ะ
อืมแต่อย่างที่น้องแพรบอกว่าก็ยังไม่ได้มี
ใช่
อะไรอ้างอิงแต่ว่ามันมีเรื่องของ วอลุ่มเข้าแล้วก็มันมีเรื่องของราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกต
ใช่ค่ะ เป็นการตั้งข้อสังเกตนะ เพราะว่าแต่ว่าเรื่องของการจ่ายเงินปันผลสูงขึ้นเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นแฟกต์ แต่ว่าเป็นข้อสังเกตแหละว่าเป็นเรื่องนี้หรือเปล่าที่ส่งผลทำให้ราคาหุ้นของเขาปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ นี่เป็นตัวที่3แล้วตื่นเต้นเลยอยากรู้2ตัวที่เหลือ
โอเค
ตัวที่
ได้เลยค่ะ เพราะเวลาเราก็จะหมดแล้ว
ลำดับที่2 ลำดับที่2
ได้เลยค่ะ อันดับที่2นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้นที่อาจจะยังไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่ค่ะ มันชื่อหุ้นว่า AMARC นะคะ ตัวย่อคือ AMARC เนาะ เป็นบริษัทศูนย์ห้องปฏิบัติการและวิจัยทางการแพทย์และการเกษตรแห่งเอเชียค่ะ ตัวนี้ทำธุรกิจให้บริการเกี่ยวกับพวกแบบศูนย์ห้องปฏิบัติการการวิจัยต่างๆในด้านวิทยาศาสตร์ในด้านอาหารในด้านเกษตรแล้วก็สิ่งแวดล้อมแบบครบวงจรก็คืออยู่ในพวกทั้งกลุ่มอาหารด้วยกลุ่มแพทย์ด้วย ซึ่งตัวนี้เนี่ยข้อสังเกตก็คือว่ารายได้ของเขาเนี่ยเติบโตค่ะพี่จอยคือราคาของเขาเนี่ยย้อนหลัง1ปีบวกขึ้นมา 138% แล้วถ้าเกิดเรามาดูนะคะว่ากำไรของเขาเป็นยังไงก็จะพบว่ากำไรของเขาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นสอดคล้องกับราคาที่ปรับเพิ่มขึ้นค่ะกำไรไตรมาส2ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้น 612% นะคะ
ค่ะ
เป็นตัวม้ามืดที่มาแรงมากๆซึ่งตัวนี้เนี่ย
แต่ตัวนี้ต้องบอกว่าพอน้องแพรเล่าให้ฟังเสร็จปุ๊บเนี่ยคือผลประกอบการสอดรับกับเรื่องของราคาที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วอย่างที่บอกว่าเป็นหุ้นม้ามืดคือก่อนหน้านี้ไม่มีใครสนใจ
ใช่
แต่พอเขาปรับตัวเพิ่มขึ้นมาคราวนี้ทุกคนสนใจหมดเลยเริ่มมาเจาะลึกในธุรกิจเขาแล้วก็เริ่มเห็นว่ามันมีแนวโน้มที่จะเติบโตเพิ่มสูงขึ้นเนาะมันก็เลยทุกอย่างมันประจวบเหมาะกันเราก็เลยได้เห็นราคาเขาเพิ่มขึ้นไปตั้ง100
ใช่แล้วค่ะ ใช่
กว่าเปอร์เซ็นต์ไง
ใช่แล้วค่ะ แล้วมันก็ประจวบเหมาะแบบนี้ด้วยค่ะพี่จอยรายได้ของเขาปรับตัวเพิ่มขึ้นซึ่งเขาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกแบบวิจัยอาหารใช่ไหมคะพวกธุรกิจอาหารที่มีการส่งออกก็จะส่งมาให้เขาวิจัยนี่แหละ แล้วเราก็จะเห็นเลยว่าสถิติที่ผ่านมาในช่วงปีนี้เนี่ยกลุ่มอาหารที่ส่งออกอะค่ะเขาปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยก็คือมีการส่งออกที่มากขึ้นมันสอดรับกัน เหมือนอุตสาหกรรมอาหารโตอันนี้ก็จะโตเหมือนกัน และนอกจากนี้เขาก็ทำวิจัยพวกการแพทย์ด้วยใช่ไหมคะพอแพนมาดูรายละเอียดข้อมูลผู้ถือหุ้นใหญ่อะค่ะก็จะพบว่าอันดับแรกเลยค่ะพี่จอยคือโรงพยาบาลลาดพร้าวนะคะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ อันดับ2ก็เป็นบริษัทโรงพยาบาลลาดพร้าวนี่แหละและอันดับที่3ค่ะเป็นไทย NVDR เห็นไหมคะว่าฝรั่งเห็นก่อนเราอีก อยู่อันดับที่3 เลย
<chuckles> ค่ะ
นั่นนั่นแหละค่ะโอเคงั้นเรามาต่อ
อันนี้ถือว่าต อบโจทย์ในเรื่องของการที่สอดรับกันทั้งในส่วนของ Fundamental แล้วก็ Technical นะคะที่อันดับที่2
ใช่แล้วค่ะ อันดับหนึ่งพี่จอยอันนี้เป็นทางเทคนิคล้วนๆเลยเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะผลประกอบการดีด้วยแล้วก็เป็นการเก็งกำไรด้วยละกันนะคะ การบินไทยค่ะ
<chuckles> อันนี้แม้ว่าคุณผู้ชมบอกอ้าวใช่เหรอราคาเขาปรับตัวลงมา
พอเขากลับ
แล้วก็จริงแต่ว่าด้วยการที่เขากลับมาเทรดเนาะ มันก็เลยมีเปอร์เซ็นต์ในการปรับตัวเพิ่มขึ้นที่สูง
อืม
ผิดปกติต้องบอกว่าผิดปกติเขากลับมาเทรดเมื่อวันที่4สิงหานะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะกลับมาเทวันที่4สิงหาเหมือนที่พี่จอยบอกเลยก็นั่นแหละเป็นเพราะว่าการเก็งกำไรนั่นแหละเนาะแล้วผลประกอบการก็ดีขึ้นแหละแต่ว่าเก็งกำไรมากกว่าค่ะว่าราคาขึ้นมาประมาณ200%ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมอันเนี้ยวันนี้ชวนน้องแพรคุยคุณผู้ชมเห็นอะไรไหมใน5หุ้นที่น้องแพรเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยเป็น5ตัวอย่างที่ดีมากๆแตกต่างกัน
โอเค
ทั้งในแง่ของการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาเนี่ยเหมือนกัน แต่ว่าในแง่ของการที่เราจะไปทำการบ้านต่อ ไม่เหมือนกันเลยสักตัวหนึ่ง ในมุมของน้องแพรพี่ถามอีกนิดนึงว่า การที่เราทำข้อมูลแบบนี้ค่ะ เราได้อะไรบ้าง ในฐานะที่เราเป็นนักลงทุน
เราได้เห็น nature ของธุรกิจนะคะพี่จอย เราพอเราเห็นแบบนี้ว่าแบบตัวไหนที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างคอนเทนต์นี้ก็ได้เนาะมีตัวไหนบ้างที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเราจะเห็นเลยว่าในปีนี้เนี่ยอุตสาหกรรมไหนมาแรง อันดับแรกเลยคืออุตสาหกรรมไหนมาแรงอันดับที่สองก็คือเวลาที่เราเจาะลึกธุรกิจอะค่ะเราจะรู้เลยว่า nature ของแต่ละธุรกิจอะไม่เหมือนกันการวิเคราะห์ในแต่ธุรกิจอะในแต่ละธุรกิจอะมันก็จะไม่เหมือนกันด้วย ค่ะอย่างเช่นเมื่อกี้พยกตัวอย่างไป ธุรกิจพวกแบบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเทคโนโลยีเนาะเวลาที่เราดูจริงๆเนี่ยไอ้ตัวส่วนที่เราต้องโฟกัสอะมันเป็นส่วนในเกี่ยวกับการเติบโตของเขาอย่างเช่นค่าใช้จ่ายวิจัยและพัฒนาแล้วเวลาดู valuation อะมันต้องเปรียบเทียบ PE กับ growth เป็นต้นอันนี้เป็นตัวอย่างค่ะ
ค่ะ
อืม
เห็นการทำการบ้านที่เยอะมากขึ้นไหมคะ นี่แหละ ถ้าเราอยากจะลงทุนเราอยากจะเลือกหุ้นที่เหมาะสมกับเราหรือว่าสไตล์การเทรดของเรานะคะ คุณผู้ชมอาจจะต้องทำการบ้านแบบนี้แหละ อันนี้เป็นการบ้านในลักษณะที่อิงกับเรื่องของ fundamental อิงกับเรื่องของงบการเงิน โดยใช้อาจจะเอา business model หรือว่าความแข็งแกร่งแข็งแรงของธุรกิจเข้ามาประกอบในเรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็การเลือกหุ้นด้วย ที่น้องแพรเล่าทั้งหมดคุณผู้ชมจับสังเกตอะไรไหมว่าไม่ใช่ทุกตัวที่น้องแพรจะชอบ ไม่ใช่ทุกตัวที่จะเข้าข่ายที่จะสะสมเข้ามาในพอร์ต แต่ว่าจะมีบางตัวเท่านั้นที่คิดว่ามันมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเลือกเข้ามาในฝั่งที่เหมาะสมกับพอร์ตของน้องแพร อันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยเห็นภาพแบบนี้ก่อน เราจะได้รู้ว่าเราจะเลือกหุ้นตัวไหนที่เหมาะสมกับเรา เพราะบางทีเราได้ยินได้ฟังเยอะมากเลยวันหนึ่ง 20-30 ตัวเนี่ย ถ้าเลือกตามบางทีมันจะไม่เหมาะกับเราหรอกค่ะ บางทีเราเข้าไปแล้วเราออกไม่ได้ก็มี แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกหุ้นจากสิ่งที่น้องแพรเล่าคุณผู้ชมฟังเนี่ยค่ะ
อืม
มันจะได้หุ้นที่เราชอบและมันใช่ และที่สำคัญก็คือเราจะได้ไปวางแผนในเรื่องของการลงทุนได้ วันนี้ขอบคุณน้องแพรมากนะคะ กับแค่ทริคดีๆเอง จริงๆไปสะดุดคอนเทนต์นี้ของน้องแพรนะคะ แล้วก็เลยบอกว่า เอามุมนี้ดีกว่า มุมที่น้องแพรใช้ในเรื่องของการเป็นนักลงทุนและอยู่ในตลาดมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามแล้วก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องแพรมากค่ะ
ขอบคุณพี่จอยและทุกท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ